สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายคน เห็นวิดีโออันนี้แล้วอาจจะ งงนะครับว่า <laughs> เอ๊ะอยู่ๆทำไมถึงมา ถ่ายวิดีโอ จริงๆแล้วก็ เกิดมาจากที่ผมได้สั่งสินค้าขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับเพื่อทดลองใช้กับตัวเองนะครับ ก็เลย ว่างฮะก็เลยอยากจะลองฝึก รีวิวสินค้าดูนะครับว่า ถ้าใช้แล้วมันจะ เป็นยังไงบ้างนะมันจะดีหรือเปล่านะสำหรับตัวผมเองนะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มนะฮะพูดถึงของที่ผมสั่งมาก็ อยากจะขอพูดไปถึงเหตุผลก่อนแล้วกันนะครับว่า เหตุผลที่ที่สั่งสินค้าอันนี้มาก็เพราะว่า เนื่องจากตัว ของผมเองเนี่ยนะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ความเป็นกรดในร่างกายค่อนข้างสูงนะครับหรือถ้าเกิดถ้าเอาแบบง่ายๆตรงๆก็คือกรดยูริกในร่างกายนะฮะ ค่อนข้างสูงนะครับทีนี้ยูริกนี่เท่าที่ ได้ทำการรักษามานะครับก็น่าจะเกินสิบห้าปีนะครับก็มีการทานยานะจากคุณหมอ นะครับแล้วก็มีการตรวจสุขภาพทุกสองเดือนนะครับซึ่งถามว่าตอนนี้ มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้สูงมากแต่ก็ ถือว่ายังไม่ปกติเพราะว่ายังต้องใช้ยาในการลดกรดยูริกในร่างกายนะครับซึ่งตัวนี้ครับก็คือในส่วนของกรดยูริกเนี่ยนะครับถ้า จะให้พูดถึงก็คือ เอ่อมันสามารถเกิดขึ้นได้จาก หนึ่งนะครับจากอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับซึ่งอาหารบางอย่างนะครับมันก็จะไปกระตุ้นในเรื่องของทำให้มีสารพิวรีนในร่างกายมากขึ้นร่างกายก็จะสะสมกรดยูริกมากขึ้นทำให้ไต ทำงานหนักในการย่อยสลายพวกนี้ออกไปนะครับทีนี้ อันที่สองก็คือร่างกายผลิตเองนะครับอันนี้คือจากที่คุณหมอเขาพูดให้ฟังนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับ ทุกคนก็จะมีกรดในร่างกายนะหรือว่ากรดยูริกตัวนี้ในร่างกาย อยู่แล้วนะครับแต่ ถ้าคนไหนที่มีสภาวะการทำงานของระบบย่อยอย่างเป็นปกติร่างกายมันก็จะสามารถขับสารตัวนี้ออกได้หมดนะครับโดยจะไม่ตกค้างอยู่ในร่างกายแต่สำหรับผมก็คือ ร่างกายผลิตออกมานะครับแล้วก็ ตัวในส่วนของไตเนี่ยไม่สามารถขับออกมาได้หมดก็เลยต้องใช้ ยานะฮะเป็นตัวช่วย นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะทำให้ค่าความเป็นกรด เป็นด่างในร่างกายเนี่ยมันจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะครับอย่างล่าสุดที่ไปตรวจมานะครับก็ ความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายนะฮะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับซึ่งก็ถือว่า มีความเป็นกรดค่อนข้างเยอะนะฮะซึ่งปกติแล้ว standard ก็ ควรจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนะฮะ เจ็ดจุดห้า อะไรประมาณนี้ครับก็ นะครับทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออนะทั้งเรื่องของอาหารทั้งเรื่องของยาที่ทานเข้าไปนะมันก็ส่งผลต่อในเรื่องของความเป็นกรดในร่างกายค่อนข้างสูงอยู่นะครับทีนี้ก็ได้มีโอกาสศึกษาในส่วนของตัว ตัวสินค้าตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยเพิ่มในเรื่องของ เขาเรียกว่าค่าความเป็นด่างในร่างกายนะครับก็คือ เกี่ยวกับพวกน้ำน้ำด่างหรือว่าน้ำอัลคาไลน์ซึ่งตัวเนี้ยก็จะทำให้ร่างกาย สามารถสร้างสมดุลให้มากขึ้นนะครับแทนที่ว่า จะทำให้ ระบบต่างๆภายในมันทำงานอย่างเดียวตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของลดความเป็นกรดในร่างกายนะครับ ทำให้ ร่างกายมันอยู่ในสภาพสมดุลที่มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะลองดูว่านะครับว่าหลังจากที่ใช้แล้วนะครับ ผลที่ออกมามันจะเป็นยังไงอีกประมาณเดือนหน้านะผมก็จะมีการตรวจในส่วนของ นะสุขภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า หลังจากใช้ค่าความเป็นกรดเป็นด่างตรงนี้นะฮะมันจะ ดีขึ้นแค่ไหนนะครับก็ สินค้าที่ว่าก็คือจะเป็นนะฮะเป็นกระติกน้ำตัวนี้นะครับ กระติกน้ำตัวนี้นะครับก็เป็นกระติกน้ำที่จะเปลี่ยนนะครับ น้ำธรรมดานะครับให้กลายเป็น น้ำด่าง นะครับอ่ะนะครับทีนี้สินค้าที่สั่งมานะครับก็ มันก็จะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ อ่านะฮะ โอเคนะครับ อ่า หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สั่งมาสองไซส์นะครับ ถามว่าไม่สั่งเยอะจริงๆใช้แค่ขวดเดียวนะครับแต่ว่า เเห็นแล้วสวยดีนะครับก็เลยสั่งมาสองเลยนะครับ ไม่ใช้ครับแต่ว่าเก็บไว้เฉยๆนะครับเป็นคนบ้าเก็บของนะฮะก็มันจะมีสองไซส์ด้วยกันนะครับไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ เก้าร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับหรือว่า สามสิบสองออนซ์นะส่วนไซส์นี้ก็จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ โอเคอ่ะ ทีนี้เดี๋ยว นะเรามาดูข้างในนะฮะว่า มันมีอะไรบ้างนะครับอ่า ฝาปิดก็จะมีนะฮะเป็นอ่า เป็นยางนะครับเก็บความเย็นได้ อ่านะครับอ่าอุปกรณ์ต่อไป สักครู่นะครับ อ่านะครับโอเค อ่านะครับมีนี่นะเป็นขวด เป็นสแตนเลสข้างในนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมี รายละเอียดอะไรบ้างนะครับ อ่าก็จะมี นะครับ ใบ information ให้เราอ่าน เขาบอกว่า อ่ะอันดับแรกเลยนะครับก็ เกี่ยวกับเครื่องมือนะครับก็จะมี ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นอ่ามันจะมี แร่ธาตุอยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่ชนิดด้วยกันนะครับ อ่าสี่ชนิดด้วยกันมีอะไรบ้างเนี่ยขออนุญาตดูนิดนึงนะมีแมกนีเซียมนะครับมี ทัวมาลีน มีซิงค์แล้วก็มีซิลิก้านะครับ ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวทำให้ น้ำนะที่เราเติมเข้าไปนะฮะมีความ เป็นด่างมากขึ้นนะครับก็ นะมันก็จะมีอุปกรณ์ในการใส่นะครับซึ่งตอนนี้คือเราจะต้องใส่อันนี้นะครับ ลงไปข้างใน นะครับโอเคเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับแต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่เราจะ ทำการ ประกอบอุปกรณ์เข้าด้วยกันเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าให้เอาอันนี้นะฮะก็ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปลองทำดูนะ อันนี้นะครับก็ได้มาแล้วก็ไป ล้างด้วยน้ำ น้ำก๊อกธรรมดานะครับประมาณ ยี่สิบวินาทีนะครับ เปิดน้ำแล้วก็เอาอันนี้นะครับล้าง ปกติเลยนะครับประมาณยี่สิบวินาทีนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เอาไปแช่ในน้ำอุ่นนะฮะ ให้แนะนำว่าเป็นน้ำอุ่นนะฮะอย่าอย่าใช้เป็นน้ำร้อนนะครับเป็นน้ำอุ่นเท่านั้นนะครับ แช่ไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับเป็นการทำความสะอาดนะพวกฝุ่นพวกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับทีนี้ในส่วนของขวดนะฮะขวดก็ สามารถนะฮะล้างด้วยสบู่ได้นะฮะขวดตัวนี้นะฮะ ใช้น้ำร้อนนะล้างได้นะครับน้ำร้อนแล้วก็สบู่ล้างได้นะครับแต่ว่า อันนี้นะครับไม่ใช้น้ำร้อนนะครับโอเคนะครับ ทีนี้วิธีการประกอบนะครับมันก็จะมีตัว เครื่องมือนะในการใส่เข้าไปนะครับเนี่ยมันก็จะมีตัวนี้ นะครับ อ่าเราก็ถอดออกมา ต่อขาให้ยาวขึ้น เอาละนะครับ แล้วเราก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ วิธีการเวลาใส่นะครับก็ กดลงไปอย่าหมุนแรงนะเพราะว่าถ้าถ้าหมุนแรงเนี่ยมันจะแตกได้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นแหละ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะทีนี้วิธีการจะใช้ก็คือนะครับ เราก็จะเติมน้ำนะครับลงไปในขวดนะหลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เติมน้ำนะครับลงไปในขวดนะครับ ให้ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถึงจะ ใช้ดื่มได้นะครับ ขวดหนึ่งนะครับขวดนี้เขาบอกว่าสามารถ เติมน้ำได้ประมาณ สามร้อยนะฮะสามร้อยครั้งนะฮะ สามร้อยครั้งปีนึงก็สามร้อยหกสิบห้าวันก็ตีว่าหนึ่งปีนะหนึ่งปีนะ สำหรับการเปลี่ยน ตัว ไส้กรองหนึ่งครั้งนะครับนั่นคือ ตัวไส้กรองด้านในเนี่ยสามารถใช้งานได้ประมาณหนึ่งปีนะครับแล้วถึงค่อยเปลี่ยนแต่ในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยนะ ก็คือเหมือนเดิมนะถอดออกมานะครับแล้วก็ แช่ด้วยน้ำอุ่นนะฮะสักยี่สิบนาทีแล้วก็ค่อยกลับไปใหม่การทำความสะอาดก็อาจจะเป็น สองอาทิตย์หรือ เดือนละครั้งก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสบายใจของ ของแต่ละคนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ พกพาสะดวกนะครับไม่ ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับมีหูหิ้วมีอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จริงๆแล้วมันจะมี accessory คือจะมีก้นนะตัว กาดสำหรับเป็นรองนะกันกระแทกหรือว่ากันสีถลอกแต่ว่าไม่ได้สั่งมานะครับก็ นะฮะ จะเป็นยี่ห้อ ดีแลนนะฮะยี่ห้อดีแลนนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจข้อมูลก็สามารถ search นะฮะ ในเว็บได้นะฮะนะอันนี้เป็นของจากอเมริกานะฮะก็เป็น ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ก็ แนะนำกันคร่าวๆก่อนนะครับว่า ว่าตัวตัวสินค้าทำอะไรได้บ้างนะส่วนในเรื่องของ อคุณประโยชน์ที่จะได้จากตัวนี้ก็ ต้องขอนะเวลาในการทดลองใช้สินค้าตัวนี้ก่อนว่า เออมันเป็นไงบ้างนะ แล้วก็ มันจะมีการทดสอบนะทดสอบค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำนะฮะซึ่งตัวเนี้ย มันจะมีวิธีทดสอบอยู่ว่า น้ำด่างนะมันจะต้องมีค่า พี เอช ประมาณเท่าไหร่นะฮะน้ำธรรมดาที่เรากินอยู่นะค่า พี เอช อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ทุกอย่างครับทั้งน้ำน้ำที่เราซื้อเป็นขวดกินหรือว่าน้ำประปาจากเครื่องกรองที่เราใช้ที่บ้านนั้นเราสามารถทดสอบค่า พี เอช หรือว่าความเป็นกรดเป็นด่างของ ของน้ำได้ได้ตลอดนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับก็ จะมาลองทดสอบให้ดูว่า น้ำแต่ละชนิดนะครับมีค่าความเป็นกรดเป็นด่าง มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยนะ มันจะเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้เป็นน้ำด่างได้จริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันครับโอเคครับบ๊ายบาย